สวัสดีครับอยู่กับผมเองนายเก้าซาเก้าวันนี้ผมก็จะมาเล่าเรื่องราวของ วันที่สามแล้วก็วันที่สี่นะครับ คือเมื่อวานเนี่ยมี เกิดเหตุการณ์หนึ่งขึ้นคือบ้านเดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ คือบ้านตรงตัดไม้หายนะครับแอดจึงแบบ จะปิดเออไม่ใช่จะรีของรีนู่นรีนี่รีทุกอย่าง หลังจากนั้น คลิปก็จะขึ้นเป็นแบบนี้เลยครับ
อืมไม่มีอะไร
อยู่กับคุณยาวก็คือ เครียดอะ
ไม่มีอะไรทำ
คือรถทั้งหมดคือจะ
โควิด
แต่คือบางพื้นที่คือมันทุบได้เหรอ
หาย
ใช่ครับเพราะว่าบางครั้งมันไม่ได้ล็อกนะ
อ๋อ ก็ซวยกันไป
เราจะหมดทั้งเซิร์ฟนี่แหละ
เราอะไรอะไรอะ
มันมันมันใช้มือเปล่าทุบไม่ได้หรอกมันต้องมีอาวุธถึงจะทุบได้อ่ะ
รับกรรม
ไม่โอ้โหเกือบตาย มือเปล่าทุบได้นะจริงมือเปล่าทุบได้
ผมไม่เคยทุบอะไรเข้าเลย
ผมเคยทุบบ้านแก
ยกเว้นทุบคนอะ
ผมผมเคยทุบบ้านแกตกแต่งบ้านแกนิดนึง
ผมเคยเห็นหมอทุบ ไม้
แต่ไม่ได้สร้างปัญหาใครหรอก คุณก๊อตอยู่ในสายเป่าไปเก็บของ
ผมจะคิดถึงบล็อกนี้ตลอดกาล
ใครมีของสำคัญสำคัญไปเก็บในกล่อง
ขี่รถครั้งสุดท้ายหรือเปล่า
เอาวันปิว
ตอนนี้อยู่ในวันสิ้นโลก
แล้วจะปิดอีกสองนาทีสองนาที
ขึ้นขึ้นมาได้แบบผมไหมคุณขึ้นมาได้แบบผมไหม
มันกดไม่โดน
ก็ก็เดินข้ามอนุสาวรีย์ชัยสรภูมิก็ขึ้นได้แล้ว
แล้วบอกไปที่ไหนอะ
แค่ขึ้นบันไดแล้วก็จะเจอตัวเขียวๆตีในงานกีฬาสีแค่นี้ก็ขึ้นได้แล้ว
คิดถึงงานกีฬาสีเลยนะจริง
ผมต่อยตัวเงินตัวทองตอนคุณซีนั่นเลยนะต่อยมวยอยู่
ไม่รู้อะต่อยมวยผมไม่ได้ลงอะแค่นั้นแหละ
ที่ตัดไม้หายไปไหน ผมตัดไม้ไม่ได้ครับ
แต่เหมือนเขายังไม่รู้ตัวว่าว่าเซิร์ฟเป็นรีพอร์ต
อืม
บอกเขาดิบอกเขาดิเซิร์ฟจะรี นี่อีกหนึ่งนาที
ถ้าในชีวิตจริงอันนี้คือวันสิ้นโลกนะ
จริงสิ้นโลกของลีทุกคนลืมลืมกันหมดเลย
ทุกคนจะกลายเป็นคนเอ๋อ
สรุปเราต้องเริ่ม story story กันใหม่ใช่ไหม
ใช่
ใช่
วันชำระล้างบาป
เหมือนเกิดใหม่
อุกกาบาตชนครับ
<laughs> จำลองการเกิดใหม่
ไก่บ้านใครร้องดังมากเลยนะ
ลองได้ผิดจังหวะมาก สิบโมงแล้ว
ขอได้
ว้าว
สิบโมงแล้ว
โบไก่เขา
ไอ้พวกไก่เข้าเมือง
รถขึ้นมาไม่เป็นไรหรอกนะ
ไม่เห็นไปเลยอะสิบโมงแล้วนะ
ยังยังแน่นอนอาจจะไม่รีเซิร์ฟแต่อาจจะรีของเฉยๆก็ได้
ก็ดีนะ
เงินมีอยู่เจ็ดพันที่เหลือไว้อยู่ เฮ้ย เมื่อกี้เห็นหลอดอาหารลดเป็นครั้งแรก
จริงเหรอ
ลดลดแค่เพียงแบบศูนย์
ใช่เหรอ
ศูนย์จุดศูนย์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 หนึ่งวิ
อ๋อ ยังไม่รู้ตัว เขาบอกขนาดนั้นไม่รู้ตัวอีกเหรอ
เปิดมามันจะได้โทรศัพท์ใช่ไหม
นี่ นี่แหละสาเหตุที่เขาไม่ที่ไม่เข้าดิสอ่ะไม่รู้อะไร
ไม่อะ
เขาไม่ได้รู้ข่าวสารอะไรไง
โอเคเขารู้แล้วรีของ
ถ้าสมมติไม่บอกไอ้นี่ เซิร์ฟเปิดเท่ากับเกิดใหม่แล้วก็ลืมกันหมดเลย แต่คนในแก๊งไม่ต้องไม่ได้ละ story ในแก๊งเอาไงต่อเนี่ย
ก็ออกจากแก๊งแล้วสร้างแก๊งใหม่
ไม่ได้ ไม่ได้
ไม่ก็คนอื่นออกจากแก๊งเหลือแต่หัวหน้าแล้วก็ให้หัวหน้าไปเช็ค
คือผมต้องลืม
คนเข้าแก๊งใหม่
เรื่องการต่อยกับตัวเงินตัวทองใช่ไหม
ก็ดีอยู่นะแบบเช็คเช็คคนเข้าแก๊งใหม่สิ
พี่เกียร์เกียร์ ไม่คือในดิสด้วยไงดิสด้วยไงด้วย
ขี้เกียจ
แล้วเราก็อยู่ในดิสกันนะ
มีห้องไฟแซดแต่ไม่มีแกงไฟแซด
จบการเงินที่ผ่านมาเหมือนเหมือนเพิ่งรู้ตัวสงสารเหลือเกิน
ทุกคนรักขนมปัง
คุณซีอยู่ไหน
อยู่เด็ดด้วยครับ
สนามเตะบอล ไม่มีคนถาม
ผมอยู่สเตเดียม
แล้วเมื่อไหร่ของจะรีอ่ะ รอนานแล้วนะ
แต่รู้สึก
มันผ่านมาสองนาทีแล้วนะ
อยู่สนามบอลไอ้เนี่ย อยู่สนามบอลแล้วปิงน้อยมาก
ไม่ สักพักอีกสามสิบวิแอดแอดทอนบอกว่าอะไรอ่ะ หยอกเล่นหยอกเล่น
ฮะ
จบ
แอดบอกหยอก
และคือทำทุกคนปวดหัว และบอกกับอีแค่หยอกเล่น
เอ้า
สนามบอลไหน
สรุปอะไรกันเนี่ย
คนคน คนในเซิร์ฟส่วนมากอยู่สนามบอลกันหมดแล้ว สี่ห้าเจ็ด เจ็ดคน
ทุกคนอาจจะต้องลืมกันก็ได้นะ
แปด ทำเป็นลืมแล้วก็มาเป็นเพื่อนกันใหม่
เมื่อกี้อ่านว่าอะไรนะไอ้ทอนบอกว่าอะไรนะ
ใช่
ไอ้ทำประกาศอะไร
อ่านไปไหนเอาไม่เห็น
ไม่มี
จริงนะเมื่อกี้กะว่าจะเรียกคนทั้งแก๊งมาเก็บของแล้วนะเมื่อกี้
แล้วทำไมไม่ดีอ่ะ
ไม่ไอ้นอนบอกหยอกเล่นเหรอคือยังไง
เปล่า
อ๋อ
เมื่อเมื่อกี้เขาพูดไอ้นี่เฉยเปรียบเปย
อ๋อ ม้วนสมมติเลย
เออ
ไม่คุณซีรักเสาว่าคุณคุณซีคอมกันไหนแล้วอะ
ฮะ
สักเสาหนึ่งว่าล่ะ
เออไม่ดีกว่า ใจไม่ดีกว่าครับ จักรยานขี่บนฟุตบาทได้ใช่ไหมน่ะ
ได้ครับ
ครั้งหนึ่งในชีวิตผมเคยจมน้ำตาย
ไม่นะจะตายไม่ได้นะ เกินไป
ครั้งหนึ่งในชีวิตผมเกือบตายเพราะสำลักน้ำมาม่า
ห้าม ห้ามตายนะ นี่เนี่ยมหาเศรษฐีเขาไม่สะทกสะท้านอะไรเลยเนี่ย หน้า
เขารวย
ทำไมมหาเศรษฐีเขาไม่แบบเดือดร้อนอะไรเลย
เออ อืมแรกเขาเต็มตัวไม่คิดอะไรเลยเราอย่าไปคิดเลยมาก
ทำไมเราคิดเยอะมาก
จริง อะไรอะ F X
เยอะชิบหายแหละ
ครับ F Active คืออะไร
F X เค เค
อ่า อ่าเข้าแก๊งตอบรับการเข้าแก๊ง
น่าจะเป็นการสร้างพื้น
อ๋อ
อ๋อ
ไม่เอาสาวอดนอน อ๋อเลยแต่ละคน ใครเข้าดิสมาน่ะอ๋อไม่มีได้ยินเสียงเปิดไมค์
เกิดใหม่ เกิดใหม่คือพูดภาษาอะไรไม่เป็น
เปิดไมค์บิดมันก็ติ๊ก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 ไง เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นใจเย็นอย่าเพิ่งโดดน้ำกันใจเย็น
น้ำฆ่าตัวตาย
รัฐบาลเย็น หมอจุ๊บได้ปะโอ้ยปั่นจักรยานในน้ำ
ขับรถใต้น้ำ
เฮ้
คุณไม่โคตรเร็วอ่ะเร็วจัดอ่ะ ดูดิ
อย่าขึ้นรถในใต้น้ำนะรถที่แบบบักบักอยู่ตรงขอบอะไรเงี้ย
เอา เอาติดบั๊กใต้น้ำ
อยู่ไหนอะ
มันผ่านมาห้านาทีแล้วนะ
ผมติดอยู่ตรงบล็อกแล้วก็อยู่ใต้น้ำด้วย ว้าว
แอดน่าจะกำลัง set command set ทุกอย่างอยู่
เตือนแล้วอย่าอย่าขึ้นรถมั่ว
เอื้อ
เตือนไม่ทันถึงนะอ่ะแล้วรถคุณฟิล์มไปไหนวะ อ่ามอเตอร์ไซค์ไปเฮ้ยมีคันนึงอะอยู่ตรงเนี้ยไปไหนวะ
อะไรอ่ะยังขึ้นว่า you get
อยู่
ก็เข้าแกงแล้วนี่นะ
successful
chopper
ก็เข้าแล้วก็เข้าแล้วไม่ใช่เหรอ
ใช่ใช่ใช่
เอาแล้ว
เฮ้ยเขาจมน้ำตาย
เอาคุณเก้าทุกคน
มีคนจมน้ำตาย
ติดบล็อกตาย
ก็สงสารหรืออะไรดี
ควรแช่ง
เฮ้ยตัก เฮ้ยเก็บของกันทุกคน
หยอก
มีโทรศัพท์เครื่องหนึ่งโง่ๆที่ ชุบเองสิมันชุบเองได้ไหมเหรอ
เป็นหมอ
เออจริงลืม
ไหนอะโทรศัพท์
จะได้ไม่ต้องเสียตังค์ด้วย
อ่าอยู่สนามบอลครับเสียมันเดินเนี่ย อ๋อ
เอ้า เอ้า อะไรคือการโดนสองต่อ
เติม
อะไรนะ
ชุบตัวเองอีกรอบหนึ่งแล้วก็มีคนชุบอีกรอบหนึ่งแล้วก็วาร์ป
สุดบาท ไม่มีรถตำรวจโอ้ติดต่อกับแอดฮอนเลยครับ
ตอนนี้เขารีเซิร์ฟอยู่ครับ เขาอาจจะค่อยๆลบไปทีละอย่างทีละอย่าง
ใช่
โทรศัพท์โทรศัพท์หายไปแล้ว
แน่ เนี่ย
หืม
ไปถึงโทรศัพท์ผมอะหายไปแล้ว
อ๋อ
มีคนขโมยไป นั่นก็คือคุณซี
แต่ไอโฟนรุ่นนี้ดีนะจมน้ำก็ไม่เป็นไรนะใช้ได้ปกติ
ใช้ใต้น้ำได้ปะใช้ไม่ได้ โอ้จบละไอโฟนแต่ใช้ใต้น้ำไม่ได้
คุณก็ออกออกเข้าเมืองใหม่แล้วเราจะกลับมา
เฮ้ยผมใช้ได้นะใต้น้ำอ่ะ ผมถ่ายรูปอยู่เลย
ต้องคลิกข้างบนเนี่ย
เข้าคุกใหญ่นั่นน่ะอันนั้นน่ะ
แค่ตีตำรวจเอง
แค่ติดตำรวจเองอย่าพูด อยากลองจับคนอ่ะไหนลองดูดิ เอาชื่อมา
เอ
ยังไม่ได้เชิญในระบบเลย
อ ซีพัทยาสิบสอง
ไม่ได้ ฉันกล่าวขอชื่อหน่อยเดี๋ยวเดี๋ยวปลด
เนี่ยเนี่ยเอาเอาเอาก็อดเกมเมอร์อะไรอะที่ขึ้นเมื่อกี้
เดี๋ยว
ก็เกมเมอร์
อยากทำ ใครก็ได้ขอชื่อหน่อยสักคนมาเดี๋ยวปลด
G G O T
ฮะ
เอานี่ดีกว่าซีพัทยา
G O T G A M
โอ้อยาก
G A G A M M E R T V สิบสอง
มีคนอยากโดนช้อนแกง
อยากได้ชื่อคนสั้น
P W A
เออ สั้นๆนะ
เรามาร่วมไว้อะไร
Y A R I S
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ผมชื่อผมอะไร
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวปลดให้ไม่ต้องห่วงมันปลดได้
เงินผมเหลือศูนย์
ใครก็ได้มายืน
ชื่อผมอ่ะ
ยืนแบบดีๆว่า
เงินผมเหลือศูนย์เงินแดงอะ
อย่าอย่ากระโดดอย่ากระโดด หนึ่งแปดสามอย่ากระโดด
หนึ่งแปดสามหนึ่ง R
นะ
สองแปดหนึ่งหก
หนึ่งสามหนึ่ง R สองแปดหก
สองแปดหนึ่งหก
เขียนแล้ว เอาใหม่ R แล้วก็สองแปดหนึ่งหก
ไม่เห็นว้าไปเลย
ไม่เราจับแบบไอ้นี่ is
ขยับ ตัว
is now
อ่า โอเคกูโดนจับ
เรียบร้อย
แล้วคือเงยหน้า
แล้วคือนิ่งเลยใช่ไหมขยับไม่ได้
คือแล้วถ้าขับรถอ่ะ
ก็ขับรถก็โดนถ้าสมมติตำรวจเหลี่ยม
เป็นกะ
ใช้โทรศัพท์ไม่ได้ด้วย
เป็นการโดนจับที่หาไม่ได้อีกแล้ว
ไปเปิดเพลง
เอาปล่อยสิปล่อยสิ เออ มันจะสิบมันสิบนาทีแล้วนะแอดแอดยังไม่ดีเหรอ
แอด แอดแกงละ
มันเสียเวลาทำงานผมนะเนี่ย
เสียเวลาที่ผมจะขายเลชากึ่งไทย เพราะหลังแท้ๆที่ทำมาจากโถส้วม
โอเค แหมเมื่อกี้เสียงดัง
แอดมายังแอดประกาศอะไรปะ ในดิสอะ
โคตรอยากทำคลิปเป็น story เซิร์ฟเลยว่ะ แบบทำคลิปเป็น story เซิร์ฟมีคนในเซิร์ฟมารวมกันอะไรอย่างเงี้ย
วอลแก๊งไง
ล่าสุดแน่นอนไม่ on
นั่นไงโดนแกงจริงๆด้วย
โอเพลงดังจัด
ปิดปิดเพลงนี้ใครเปิดเพลงอ่ะปิดดิ
ไปกัน ไปทำงานกัน
ผมไม่ได้เปิด ผมเปิดแต่เป็น
เดี๋ยวมันกลัวโลกไงมันเลยเลี้ยว
เลี้ยวแบบเหมือนตำรวจ
เออมันเลี้ยว
ตำรวจ เว้นรถอะ
มันผ่านเนี่ย
อ่าเรียบร้อย
เรียบร้อยครับ
อุ้ย ดีดีนะเก็บไม้ทัน
เรียบร้อยครับ
เรียบร้อยครับเออ
เรียบร้อยครับท่านผู้ชม
เรียบร้อย
ได้เวลาเปลี่ยน story story
เออทุกคนเข้าเซิร์ฟไปแบบ ไม่ต้องจำจำอะไรไม่ต้องหัดจำอะไรไม่ได้นะ
เฮ้ย พวกคุณเป็นใครอ่ะ
แต่
ผมไม่รู้จัก แล้วผมเป็นใคร
เปิดแล้วเปิดแล้วเปิดแล้ว
โอเค ผมรู้ว่าทุกคนดูจบแล้ว วันนี้ผมก็จะมาเล่าตอนเรื่องที่สามต่อนะครับ ที่เรื่องวันที่สองมีอยู่ คือ เกิดการปล้นธนาคารอีกแล้ว คือแอดเขามาทดสอบอีกแล้ว ใช่ แล้วซึ่งรอบนี้แอดเขาบอกว่าหมอแสดงแสดงดีมาก ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่น่าชม ก็เป็นเรื่องที่ ก็มีความสุขอยู่นะครับ ในระดับหนึ่ง เออวันที่สามผมได้บ้านอยู่ด้วย คือวันที่สองเนี่ย วันที่สองหรือวันที่หนึ่งนี่แหละ เออ วันที่สองหรือวันที่สามนี่แหละผมได้ไปรู้จักกับ คนคนหนึ่งมา เป็น เอ่อ มีทั้งหมดสามคน มีคุณต้น คุณคิม แล้วก็คุณยาริส หลังจากนั้น หลังจากนั้น ก็อยู่บ้านกันสาม เออ สี่คน แล้วก็มีอีกคนนึงนะครับ อยู่แก๊งดาวพลูโต ซึ่งเป็นคนใต้ ใช่ แต่ผมก็ไม่ได้ว่าอะไรหรอก เดี๋ยวผมจะพาไปดูบ้านนี่แหละ ว่าแล้วว่าต้องเกิดเรื่องแบบนี้ ถ้าอยู่ในน้ำก็จะแหลกๆนิดนึง นอกเพราะว่าน้ำมันแบบ ว้าว โอเคนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปนะ เอารถหมอไปแล้วกัน เดี๋ยวค้าง เออเออ อันนี้ก็จะเป็นน้ำนะครับ แล้วก็มีรถอยู่ในน้ำประมาณ แปดพัน ตัน เออ แปดพัน รถ โอเค เดี๋ยวผมออกเข้าใหม่ก่อน โอเคนะครับ กลับ กลับเข้ามาอีกครั้งกับเซิร์ฟ Minecraft KANCHA Roleplay เดี๋ยวผมลืมพูดไปต้นคลิปไม่เป็นไรหรอก เอออันนี้ก็จะเป็นบ้านคร่าวๆนะ ผมก็จะไม่รีวิวนะ เอ่ม ผมคิดว่ากระจก โอเค อันนี้ก็จะเป็นบ้านคร่าวๆ โอเคนะครับ รีบออกไปกันดีกว่าก่อนที่ช่อง จะบินนะครับ โอเค คลิปนี้ก็แค่จะเล่าเรื่องราวของวันที่สอง วันที่สาม แล้วก็วันที่สี่ วันนี้ก็เป็นวันที่สี่นะครับ แต่ก็ วันที่ห้าก็อาจจะมาเล่าวันที่สี่ต่อนะครับ โอเค แล้วเจอกันใหม่ see you again next time ครับผม บ๊ายบาย